กระเทียม กับเทคนิคการกู้คืนการได้ยิน ถึง เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ น่าทึ่งมากๆครับเพียงหยด สิ่งนี้ลงในหูสองหยดจะทำให้การได้ยินของคุณดีขึ้นถึง เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แม้คุณจะมีอายุถึง แปดสิบถึงเก้าสิบ ปีก็ตาม แพทย์อธิบายปัญหาเกี่ยวกับการได้ยินว่าส่วนใหญ่นั้นอาการนี้จะเกิดขึ้นเมื่อเรามีอายุที่มากขึ้นและกับผู้สูงอายุ แต่ทุกวันนี้มีคนเป็นจำนวนมากทั่วโลก กำลังประสบปัญหาการได้ยินอีกทั้งมันยังเกิดขึ้นกับคนทุกเพศทุกวัยอีกด้วย การสูญเสียการได้ยินนั้นสร้างปัญหาต่อการดำเนินชีวิตและลดความสามารถในการทำงาน เช่น บุคคลที่มีปัญหาเกี่ยวกับการได้ยินมักจะประสบปัญหาต่างๆในขณะที่ทำงาน และปัญหาการได้ยินนั้นอาจทำให้ชีวิตของคุณอยู่ในความเสี่ยง เพราะคุณอาจได้ยินเสียงแตรของรถยนต์ ในขณะที่คุณกำลังขับรถหรือขณะที่คุณกำลังเดิน โดยเหตุนี้เองคนเป็นจำนวนมากจึงพยายามหาซื้อยามา เพื่อรักษาปัญหาการได้ยินเสียงที่ผิดปกตินี้ แต่ยาเหล่านั้นประกอบไปด้วยสารเคมีที่ส่งผลร้ายต่อสุขภาพ อีกทั้งยังให้ประสิทธิภาพไม่ดีอย่างที่เราคาดหวังไว้ และในบทความนี้เราจะนำเสนอสูตรรักษาธรรมชาติที่สมบูรณ์แบบที่สุดสำหรับฟื้นฟูการได้ยินของคุณให้กลับมาดีขึ้นอย่างน่าอัศจรรย์ วิธีการนี้ได้รับการพิสูจน์แล้วว่า มีประสิทธิภาพและให้ผลลัพธ์ที่ยอดเยี่ยมมาก แม้แต่ในคนที่มีอายุถึง แปดสิบถึงเก้าสิบ ปี มันสามารถกู้คืนการได้ยินของคุณได้ถึง เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งวิธีการรักษาทำง่ายมาก และส่วนผสมที่ต้องใช้ก็อาจจะมีอยู่ในครัวของคุณแล้วก็ได้ กระเทียมเป็นหนึ่งในสมุนไพรที่ดีต่อสุขภาพมาก มันนิยมนำมาใช้ในการปรุงอาหาร แต่นอกเหนือจากนั้นมันยังถูกนำมาใช้สำหรับรักษาสุขภาพอีกเช่นกัน และนี่คือวิธีใช้กระเทียมสำหรับฟื้นฟูการได้ยินของคุณ ส่วนผสมก็จะมีกระเทียมสามกลีบ น้ำมันมะกอก ผ้าฝ้ายหรือผ้าก๊อซและหลอดหยด วิธีการทำนั้นก็คือขั้นแรก ก็ทำการปอกเปลือกกระเทียมและนำไปล้างให้สะอาด แล้วเราก็นำกระเทียมมาบดเพื่อสกัดเอาน้ำออกมา ขั้นตอนต่อไปก็คือการผสมน้ำกระเทียมกับน้ำมันมะกอก แล้วก็เทส่วนผสมนี้ลงไปในหลอดหยด วิธีใช้นั้นก็คือ หยดส่วนผสมนี้ลงไปประมาณ สามถึงสี่ หยดลงในหูของเรา และปิดหูด้วยผ้าฝ้ายหรือผ้าก๊อซ จากนั้นก็นอนตะแคงข้างเพื่อให้น้ำมันไหลลงไปในหูของคุณ และคุณจะรู้สึกได้ทันทีตั้งแต่เริ่มใช้การรักษานี้ และแน่นอนว่าคุณจะประหลาดใจกับผลลัพธ์ที่น่าทึ่งนี้ อืม และนี่ก็คือเทคนิคหรือว่าเคล็ดลับในการใช้กระเทียม ฟื้นฟูสุขภาพการได้ยินของคุณเอง กับส่วนผสมง่ายๆที่หาได้ง่ายๆ กระเทียมสามกลีบ กับน้ำมันมะกอก แล้วก็ผ้าฝ้ายหรือผ้าก๊อซรวมทั้งหลอดหยด แค่นี้เองก็สามารถที่จะฟื้นฟู ประสิทธิภาพผลลัพธ์ของการได้ยิน ของหูของเราได้ถึง สามารถจะกู้คืนการได้ยินของคุณได้ถึง เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว ขอบคุณข้อมูลจากเพจ นานาสาระเพื่อสุขภาพ